รถใหม่เนี่ย
เออ เจม
ครับ
ได้ขับรถใหม่ตัวนี้
รถใหม่ป้ายแดง
ธรรมดาอู้มาแล้วครับ เอาลงเลย
เดี๋ยวเรา ประเทศมาถ่ายรูป
รอทำไม รอตะเพชรไม่มีอะไรหรอก <laughs> รถไหนครับ นะเอามาลงหน้างานครับ โอ้ รถใหม่ป้ายแดง พร้อมติดทะเบียน ฮะ มานะครับลงหน้างาน
โอ้
200
สียังไม่ถลกเลยครับ
200
อะไรนะ YS 205 H
อืม
DPG บอก
อืม โอ้ โหรถใหม่เลย สวยงาม
ไปลงนี่แหละครับ
พนักงานเขาคือตั้งเพชรเปล่า
ใช่
ครับตรงนี้ครับ
เดี๋ยวรอแกมาก่อนครับ
เดี๋ยวว่ารอย30 นาที
อ๋อเรากินข้าวก่อนก็ได้ เออ รถใหม่ มาดูใกล้ๆครับ
แล้วอีกคันหนึ่งไปลงอันนั้นน่ะ ไปลงไอ้ลงอะไรนะมันเลี้ยวซ้ายไปนู่น มาด้วยกัน แล้วอีกคันหนึ่งไปลง ไอ้ อำเภออะไรหัวดง
อ๋อหัวดง
คันหนึ่งไปลงไอ้อะไรวะ
นี่
เลี้ยวซ้ายไป
โอ้ ผมจะได้ลองขับก็ครั้งนี้นะครับสานี่
พี่
เคยขับแต่คันเล็ก โอ
โอ้ของใหม่เลยได้เนาะสียังไม่ถลกเลย
้ นี่ยังไม่ได้แกะอันนี้ออกเลยของ
เขาไม่ให้แกะ
ฮะ
เขาไม่ให้แกะ
โอ้
อู้เมื่อกี้ดูอ่ะ อู้ มันใหญ่เลย
จะนึบนะ
อู้ดูฟันมันมา อู้
ฟันแบบนี้แหละฟันของแท้ หมดยาก เริ่มเทิมเลยครับ โอ้ เหมือนจะใหญ่กว่า ส้มลายอีกนะ ใหญ่กว่าครับ พอดีเทเลอร์เลยอะ ไปต้มมาม่ากิน
ไปเอา อู้พี่เขามีกล่องของขวัญให้อีกอ่ะ
หนี เงาแวบเลยครับรถใหม่ ไม่ต้องแกะโซ่นะครับขับลงเลย ให้โซ่มันขาด
สารกินเนาะ
<laughs> มากี่คันเนี่ยป๋า
มาด้วยกันสามคันมาด้วยกันสามคันแต่ว่ามันแยกเมื่อกี้
โอ้
นั่งเลี้ยวซ้าย
โหสาม
จะไปทางเขาพนมรุ้งนะ
อ๋อครับ
คันหนึ่งอีกคันหนึ่งไป อะไร หางดง
หางดงลงหางดง
สามคันนะออกมาสองคัน
สวยงามครับตามท้องตลาด อ๋อ ยอดเลย เจมเขาจะได้ขับรถใหม่ซะด้วยทีนี้เขาจะเดินแบบตัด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 เลยนะครับเขาไม่ชะลอแล้วทีนี้ก็ตัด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 อย่างเดียวเลยแหละ โอ้วาสนาดีนะนี่ ได้ขับรถใหม่ป้ายแดงซะด้วย
บุญวาสนาครั้งแรก
<laughs> เพิ่งมาถึงหรือเพิ่งออกมาจากที่พักนอนนะป่ะมาถึงตั้งนานแล้วบอก
โอ้ยนอนอยู่เนี่ยอยู่อะไรไอ้ หานทราย
อ๋อหานทราย
อ๋อ แล้วก็ลุกมาตอนเช้า
เออ
ครับ
6 โมง 6 โมง 6 โมงครึ่ง แต่ว่าป๋าจะไปถนนสาย24กับกรุงเทพไปทางไหนดีวะตรงไหนมันใกล้นะ
ไปไหนครับ
เข้ากรุงเทพ
กรุงเทพ
เข้ากรุงเทพก็ไป ทางนี้ก็ได้ครับเส้นหลักเลยเส้นใหญ่อะ
ไอ้สาย24อ่ะ
ครับไปประโคนชัยอ่ะ
แต่บางคนที่ว่าเขาเลี้ยวก่อนป๋าเลี้ยวมันมั้ง
ครับ ครับตรงโค้งนี้ก็ตรงอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ยไอ้มันไปสายเส้นนี้มันเจอวงเวียนใช่ไหม
ครับวงเวียนเลี้ยวซ้ายครับ
ครับเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเนาะ
ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็
ตรงไปแล้วเจอโค้ง ตรงไปให้สุดเลยแล้วก็มีเลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาตรงอย่างเดียวเลยครับ
ตรงอย่างเดียว
ครับไปถึงประโคนชัยมันจะ
เข้าคนชัยเลยแล้วก็วิ่งขึ้นสองสี่
ประโคนชัยสี่แยกใหญ่เลยสี่แยกใหญ่ก็เลี้ยวซ้ายไปเลยกรุงเทพ มันวิ่งง่ายครับมันเส้นใหญ่
สาย24 ไม่นี่
ครับ
ถ้าเราออกมาเส้นนี้นะ
ขับออกนี่เลี้ยวขวา ไปถึงวงเวียนเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไปถึ
โค้งใหญ่
งสุดแบบสุดปุ๊บมันให้เลี้ยวบังคับเลี้ยวเลย
เออ
ก็เลี้ยวขวาไปตรงเลย ครับแล้วเจอสี่แยก
เออตรงที่ป๋าเลี้ยวขวามาเมื่อกี้
ครับ
ตรงไหนนะ
ไปทางนี้แหละป๋ามันง่าย
โอ้
โอ้ ยอดนะครับ ไปไม่ต้องเฮอไป ต้มมาม่ากินเลย คนเขาจะได้ขับรถใหม่ก็อย่าเฮอไปไป ต้มมาม่า
มีหิวข้าวเลย
เดี๋ยว <laughs> พากันไปทำกับข้าวเลยไป โอ
เอาลงหน่อยผมจะให้อาจารย์เอาลงวะ
้ <laughs> ไปทำกับข้าวเลย
คือใช้คาสปอร์ต
โอ้ยอย่าไปดูยางขอให้ดูไมโครนี่ ไปทำกับข้าวแล้วจะ8 โมงแล้ว
อิจฉาดิเขาได้ขับรถใหม่
ไม่ต้องพูด
ให้อาจารย์เอาลง
ไปถึงเวลาแล้ว เอา
ง่ายเนาะเขียนนี่เนาะมันถอดนี่เลยเนาะ
ครับยังไม่ไปครับยังเห่ออยู่
เขาไป นี่เขามาแต่มันถ้าตรงมาตรงนี้มันเขาวางท่อเขาให้รถบรรทุกวิ่ง
ครับ ตรงวางท่อตรงบ้าน
ตรงบ้านน่ะ
ครับ
ไปเลยเลี้ยวซ้ายออกมานี่
ครับ
โอ้ที่ว่าทางมันทะลุหากันได้นะครับ
รู้กันได้
ครับ งั้นมีแต่ฟ้ากลับทางเดิมแล้ว แต่รถพ่วงวิ่งออกมาเช้ารถพ่วงวิ่งหินมาก็วิ่งเส้นนี้นะ มาไม่ได้บอกป๋า
เขาห้ามรถบรรทุกผ่านเขาเขียน
อ๋อ
เขาตั้ง
เขาวางท่อ
ครับ
ครับ อ้าวพวกนี้ ให้ไปทำกับข้าวไม่ไปอีกถ้าเราไม่ไปก็ไม่ไปเลยโอ้ย ตาย เอ็งจะรอให้พี่ทำให้กินอย่างเดียวเลยเนี่ย ไปครับทำกับข้าว อย่าเห่อรถใหม่น้อง เอ็งนี่ได้รถใหม่อย่าเดินโชว์พี่นะตัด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 นี่ ไล่เลยนะ ครับสำหรับสิ่งนี้บ๊ายบายครับ